ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อ MacBook มือ2นะครับว่าต้องดูยังไงและดูอะไรบ้างนะครับในปีนี้นะครับ 2025 เนี่ยตอนนี้เดือนมกรานะครับ MacBook ปีไหนน่าซื้อมาใช้ณปัจจุบันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการดูก่อนนะครับหลักๆเลยนะครับก็จะให้ดู body ก่อนเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า body เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขอบจอเนี่ยว่ามีรอยบุบมีรอยกระแทกไหมนะครับแล้วก็ฝาหลังเนี่ยมีรอยขีดข่วนมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะมีลูกยาง 4 ตัวเนี่ยยังอยู่สภาพเหมือนเดิมไหมนะครับแล้วก็พลาสติกสีดำเนี่ยเห็นไหมเห็นพลาสติกสีดำไหมที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับว่ามันแตกไหมนะครับถ้ามันแตกผมก็ไม่อยากให้ซื้อแล้วก็พวกรอยบุบตามมุมขอบผมก็ไม่อยากให้ซื้อนะครับเพราะว่าอะไรที่มันมีตำหนิผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อเหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆรับได้เพื่อนๆก็ซื้อเลยก็ได้นะครับมันอยู่ที่เราว่าเราจะรับได้ไหมนะครับแต่ในความรู้สึกผมไม่แนะนำให้ซื้อ MacBook ที่มันมีตำหนินะครับไม่ว่าจะเป็นรอยหรือว่าเป็นรอยมุมบุบอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นรอยยังพอเข้าใจได้เพราะว่าเราซื้อมาเราก็ต้องใส่เคสอยู่ดีนะครับแล้วอีกขอบเนี่ยก็เหมือนกันนะครับสำคัญเหมือนกันนะผมไม่อยากให้เพื่อนๆเลือกซื้อ MacBook ที่มันมีตำหนิเช่นรอยตกรอยบุบอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเวลาที่เราใช้งานไปนานๆเรารู้สึกว่ามันคาใจนะครับเพราะว่าของมันมีตำหนิต่อมานะครับผมจะให้ดูเรื่องจอนะครับจอเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเยอะพอสมควรนะครับใน MacBook รุ่นเก่าๆอ่ะบางทีก็เป็นจอขอบเหลืองบ้างบางทีก็จอเป็นเส้นบ้างบางทีก็จอเป็นจุดบ้างนะครับสีเพี้ยนบ้างมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันบางทีก็จอไม่ติดเลยก็มีนะครับมันก็มีหลากหลายปัญหาหลากหลายอาการนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อ MacBook นะจอก็สำคัญนะพยายามอย่าเลือกซื้อจอที่มันเป็นเส้นหรือว่ามันเป็นจุดหรือมันมีตำหนินะครับผมแนะนำแบบนั้นเลยนะเรื่องจอเนี่ยก็สำคัญนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องคีย์บอร์ดนะคีย์บอร์ดเนี่ยเราควรดูว่าใช้ได้ทุกปุ่มไหมนะครับถ้าเราไม่แน่ใจเราควรถามคนขายก็ได้ว่าคีย์บอร์ดเนี่ยใช้ได้ทุกปุ่มไหมนะครับแล้วก็ touchpad เนี่ย touchpad ผมคิดว่าผมซื้อโน้ตบุ๊กมาเนี่ยยังไม่เคยเจอปัญหาว่า touchpad เนี่ยเสียหรือพังหรือใช้ไม่ได้นะครับส่วนมาก touchpad จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับส่วนมาก touchpad จะไม่ค่อยมีปัญหาจะใช้ได้ปกติโอเคต่อมานะครับพอร์ต USB นะครับแล้วก็พอร์ตที่ต่อภาพไปยังทีวีนะครับแล้วก็สายช่องต่อที่เสียบแบตเนี่ยตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น USB เหมือนกันอันนี้ก็เป็น HDMI นะครับอันนี้ก็เป็น SD card เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมอาจจะซูมให้นะครับพอร์ตทุกพอร์ตเนี่ยต้องใช้งานได้นะมีพอร์ตหนึ่งครับก็คือแจ็คเสียบหูฟัง 3.5 ก็ต้องใช้งานได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ซื้อของที่มีตำหนิไปใช้นะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันต้องได้ใช้งานอยู่แล้วไอ้แจ็ค 3.5 แล้วก็ USB 2 ช่องเนี่ยนะครับแล้วก็ผมจะมาพูดถึงเรื่องลำโพงกับแบตเตอรี่นะครับก็คือ MacBook รุ่นเก่าๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น MacBook รุ่น 2017 ลงมาเนี่ยผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือลำโพงก็ตามนะครับลำโพงเนี่ยมันก็น่าจะแตกทุกรุ่นแล้วนะครับตั้งแต่ 17 ลงไปเนี่ยบางท่านอาจไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับบางทีลำโพงก็อาจจะไม่แตกหรือว่าบางทีเขาอาจจะไปเปลี่ยนลำโพงมาให้ใหม่แล้วนะครับแต่ถ้าลำโพงแตกเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะครับแต่ถ้าเราซื้อมาเนี่ยเราคาใจเรารู้สึกว่าเอ้ยลำโพงมันแตกนะครับเราก็ควรที่จะซื้อลำโพงมาเปลี่ยนเองนะครับเพราะว่าลำโพง MacBook เนี่ยสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับราคา MacBook คู่หนึ่งราคาลำโพง MacBook คู่หนึ่งอยู่ที่ประมาณไม่เกิน300นะครับนี่ผมก็ซื้อมาเปลี่ยนเองประมาณ270กว่าบาทนะครับมันเป็นของจากต่างประเทศเนาะแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยยังไงก็เสื่อมอยู่แล้วนะครับเท่าที่ผมเจอมาเนี่ยก็มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของเดิมที่เขาขายเนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนแบตให้เราก่อนที่จะขายหรือเปล่านะครับเราต้องดูตรงนั้นด้วยแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้เปลี่ยนให้ก็ไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่า MacBook เนี่ยถึงแม้ว่าแบตมันจะเสื่อมก็จริงแต่ว่าแบตมันก็ยังใช้งานได้สักประมาณ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงอยู่นะครับเท่าที่ผมใช้งานมาเนี่ยอย่างอีกเครื่องนี้นะครับตอนนี้แบตมันก็เสื่อมแล้วแต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้ประมาณ2ชั่วโมงกว่าผมใช้ Lightroom กับ Final Cut เนี่ยประมาณ2ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนเลยก็เปลี่ยนเลยก็ได้นะครับหลังจากที่ซื้อมาเราก็เรื่องแบตกับเรื่องลำโพงนะผมไม่อยากให้ซีเรียสนะครับเพราะว่าสุดท้ายเราเอามาเนี่ยเราก็ต้องมาเปลี่ยนเองได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญเลยนะครับมันจะมีกล้องหน้าอยู่ตรง นี้นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นเนี่ยกล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับเราเช็คกล้องหน้าด้วยว่ากล้องหน้าใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับถ้าเราจะเข้ากล้องหน้าใช่ไหมให้เราเข้าไปตรง FaceTime นะครับมันจะเปิดกล้องหน้าเลยแล้วเราก็จะรู้ว่ากล้องหน้าใช้ได้ไหมนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับดู iCloud ว่าเขาได้เอา iCloud ออกจากตัวเครื่องหรือเปล่านะครับรหัสผ่านก็เหมือนกันนะครับรหัสผ่านตัวเครื่องเนี่ยเวลาเปิดเครื่องมาเนี่ยมันก็จะมีรหัสผ่านนะครับเราควรที่จะถามเขานะครับว่ารหัสผ่านอะไรนะครับไม่ว่ายังไงนะครับการซื้อของมือสองผมอยากให้เพื่อนๆไป ดูสินค้าจริงมากกว่านะครับแล้วก็นัดซื้อนัดเจอกันดูของจริงมากกว่านะครับไปลองเล่นดูไปลอง test ไปลองทดสอบดูด้วยตัวเองน่าจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยนัดเจอแล้วก็ไปดูของจริงดีกว่าแล้วก็ไปทดสอบไป test ตามที่ผมบอกเนี่ยนะครับน่าจะดีกว่านะ ต่อมานะครับณปัจจุบันเนี่ย MacBook ปีไหนน่าซื้อมาใช้ในปี 2025 ขึ้นไปนะครับคือผมจะบอกอย่างนี้ครับผมจะมีตัวเลือกอยู่3ตัวเลือกนะครับสำหรับ1คนงบน้อยนะครับ2ก็คือสำหรับคนที่มีงบปานกลางนะครับคนงบน้อยเนี่ยมีงบไม่เกิน 5,000 นะครับส่วนตัวเลือกที่2เนี่ยก็คือมีงบประมาณ 7,000 หรือ 8,000 นะครับก็สูงขึ้นมาหน่อยนะครับตัวเลือกที่3เนี่ยก็จะเป็นงบประมาณหมื่นขึ้นไปนะครับผมจะเลือกมีตัวเลือกให้3ตัวเลือกนะครับตัวเลือกแรกนะครับผมแนะนำเป็น MacBook Pro หรือ MacBook Air ก็ได้นะครับปี 2011 ขึ้นไปนะครับราคามันตอนนี้มันไม่น่าจะเกิน 5,000 นะครับเท่าที่ผมดูในร้านค้า Facebook เนี่ยมันจะอยู่ 3,000 หรือ 4,000 กว่าบาทเองนะครับ MacBook Pro 2011 นะครับแล้วก็เป็น Core i5 ตัวเลือกแรกนะครับสำหรับมือใหม่อยากลองเอามาลองหัดเล่นนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เอามาใช้งานอะไรหนักมากมายนะครับเช่นดูหนังฟังเพลง YouTube เล่นเฟซเล่นไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมากแต่ว่า MacBook 2011 เนี่ยก็ยังสามารถใช้ Final Cut ได้อยู่นะตัดต่อ Final Cut ได้นะครับแล้วก็แนะนำให้เป็นไฟล์วิดีโอ 1080 น่าจะดีกว่าถ้าเกิดเป็น 2K 4K นะไม่ไหวแล้ว MacBook Pro 2011 เนี่ยผมก็ยังใช้อยู่นะก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะมีปัญหาก็เรื่องโปรแกรมนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะลงโปรแกรม Lightroom กับ Photoshop ได้นะมันลงได้แต่ว่าโปรแกรมมันเก่าแล้วมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้แบบเสถียรนะครับเพราะฉะนั้น MacBook ปี 2011 เนี่ยมันก็ยังน่าใช้อยู่ในคนที่งบน้อยแล้วก็เพิ่งจะมาหัดเล่น MacBook นะครับต่อมานะครับ choice ที่2นะ choice ที่2เนี่ยสำหรับคนที่มีเงินขึ้นมาหน่อยนะครับต้องการที่จะซื้อ MacBook Pro มาใช้งานจริงๆนะครับก็คือซื้อมาแล้วให้มันใช้งานได้ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับหลักๆแล้วเท่าที่ผมใช้งานอยู่นะก็มี Final Cut Photoshop Lightroom นะครับก็คือหลักๆผมจะใช้อยู่ 3-4 โปรแกรมนี้นะครับแล้วก็ Steam มีอีกหลายโปรแกรมอยู่ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับผมรู้สึกว่า MacBook 2015 เนี่ยมันรองรับ OS ได้แค่ OS 12 นะครับแต่ว่า OS 12 เนี่ยมันไม่สามารถที่จะรองรับโปรแกรม Lightroom ได้ผมก็เลยไปลง OS ผ่าน OpenCore นะครับเพื่อที่จะได้อัปเดต OS ให้เป็น OS 14 ไม่ว่าจะเป็น OS 13 OS 14 OS 15 นะครับสรุปแล้วก็คือ OS 14 เนี่ยกระตุกแล้วก็หน่วงค่อนข้างที่จะช้าเหมือนกันเวลาที่เราเปิดรูปภาพหรือเราจะทำอะไรผมรู้สึกว่า OS 14 เนี่ยมันช้านะครับใน MacBook 2015 นะแล้วผมก็เลยลงมา OS 13 ผมรู้สึกว่าลง OS 13 เนี่ยมันลื่นมันเสถียรมันไม่กระตุกมันไม่หน่วงเหมือน OS 14 ผมก็เลยมาจบที่ OS 13 นะครับณปัจจุบันเนี่ยผมลง OS 13 ไว้มันก็ยังรองรับทุกโปรแกรมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Line นะครับพวกLightroom Photoshop Final Cut อะไรอย่างเงี้ยลงได้หมดเลยนะครับไอ้พวกที่เป็นโปรแกรมใหม่ๆนะปัจจุบัน2025นะก็ยังสามารถลง OS 13 ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราเอา MacBook Pro 2015 ลง OS 14 เนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ไหวอาจจะกระตุกบ้างนะครับแต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบ OS ไหนนะครับหากเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายก็ให้ลง OS 14 ไปเลยนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมลง OS 14 แล้วนะครับเวลาที่ผมเอาไปแต่งรูปภาพเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะไม่ตามมือนะครับมันจะหน่วงก็คือหน่วงเยอะเลยนะครับเวลาที่ผมแต่งรูป Lightroom ใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมก็เลยลง OS 13 ลงไปนะครับพอผมลง OS 13 ไปมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็ยังดีขึ้นมาหน่อยนะครับเวลาที่เราเปิดค่ารับแสงลดแสงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันตามมือดีกว่าผมลง OS 14 นะครับ MacBook 2015 เนี่ยผมขอให้เพื่อนๆซื้อราคาไม่เกิน 7,000 หรือ 8,000 นะครับไม่เกิน 7,500 เท่าที่ผมหามาเจอนะ 7,500 นี่ผมก็ถือว่าแพงแล้วนะไม่อยากให้ราคาเกินนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับ choice ที่2เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานแบบหนักมากนะก็คือสามารถใช้งานโปรแกรมต่างๆได้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับครับสำหรับตัวเลือกที่3นะครับสำหรับคน ที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะซื้อมาใช้งานจริง ๆ นะครับ แบบซื้อมาทำงานจริงๆอ่ะนะครับ MacBook M1 เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อมาใช้งานจริง ๆ นะครับ เช่นตัดต่อวิดีโอ Final Cut แล้วก็ใช้งาน Photoshop Lightroom อย่างเงี้ยนะครับ ผมมองว่า MacBook M1 น่ะน่าซื้อมาใช้มากกว่านะครับสำหรับมือโปรนะครับสำหรับคนที่ซื้อมาใช้งานจริง ๆ นะครับMacBook M1 เนี่ยตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ดีและเสถียรมากๆเลยนะครับ หลายคนที่ซื้อ MacBook ส่วนมากมาเนี่ยจะไปไม่ค่อยรอดนะครับ เพราะว่าคนเขาเคยเล่น Windows มาทั้งชีวิตจู่ๆมาเปลี่ยนใช้ Mac อย่างเงี้ยทำให้เขางงกับการใช้งานของเครื่อง Mac ทำให้เขาใช้งานไม่เป็นนะครับ สุดท้ายก็ขายทิ้งกันมาเยอะแล้ว มันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ อย่างเพื่อนๆผมคนรู้จักผมเนี่ยนะครับซื้อ MacBook มาเพื่อที่จะเอามาใช้ แต่สุดท้ายก็ขายทิ้งกันหมดเพราะว่าใช้ไม่เป็นนะครับ คือเขายอมแพ้นะครับ ทั้งๆที่ MacBook เนี่ยผมบอกเลยว่าตั้งแต่ที่ผมใช้งานมาเนี่ยผมใช้งานมาทั้ง 2 ค่ายนะ ทั้ง Windows ทั้ง Mac OS เนี่ยนะครับผมก็ยังเชียร์ Mac อยู่ถ้าเกิดทำงานนะ อย่างเช่นตัดต่อวิดีโอหรือว่าแต่งรูปภาพ Lightroom Photoshop อย่างเงี้ยยังไงผมก็เชียร์ MacBook นะครับเพราะว่ามันเสถียรกว่า Windows นะครับอันนี้คือจากความรู้สึกของผมเองนะเพราะว่าผมใช้ 2 ค่าย ผมไม่ได้อวยค่ายใดค่ายหนึ่ง และผมไม่ได้ชอบค่ายใดค่ายหนึ่งนะครับผมเลือกว่าอะไรที่มันผมใช้งานแล้วมันตอบโจทย์ผมนะครับผมก็พูดตามการใช้งานของผมนี่แหละ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ สุดท้ายนี้นะครับ MacBook ปี 2011 เนี่ยยังน่าใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เอามาใช้งานอะไรมากมายนะครับแล้วก็ตัวเลือกที่ 2 ก็คือ MacBook 2015 เหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อมาใช้งานแต่งบน้อย งบระดับปานกลาง MacBook 2015 เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานโปรแกรมล่าสุดได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวเลือกที่ 3 ก็เป็นตัวเลือกMacBook M1 ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามนะครับ ขอให้เป็น MacBook ที่เป็น CPU M1 นะครับ สามารถใช้งานได้ทุกโปรแกรมณปัจจุบันนี้ แล้วก็ไม่มีกระตุกไม่มีหน่วงนะครับ ส่วนมันจะมี MacBook Pro แล้วก็ MacBook Air MacBook Pro กับ MacBook Air เนี่ยควรที่จะเลือก MacBook อะไรนะครับ ถ้าเป็นผมนะผมเลือก MacBook Pro ดีกว่า แนะนำเพื่อนๆซื้อ MacBook Pro ดีกว่า เพราะว่า MacBook Pro มันค่อนข้างที่จะแรงกว่า MacBook Air อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ เพราะว่า MacBook Pro กับ MacBook Air นะถ้าเป็นของมือสองนะราคามันต่างกันไม่ค่อยเยอะ ยังไงผมก็เชียร์ MacBook Pro อยู่แล้ว ผมจะมาพูดข้อดีของ MacBook 2011 นะครับว่ามันมีดีอะไรนะครับทำไมผมถึงใช้งานอยู่นะครับ
ผมเปิดข้างในให้ดูแล้วนะครับทำไมผมถึงเปิดให้ดู เพราะว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยเรายังสามารถเพิ่มแรมได้ แล้วก็สามารถเพิ่ม SSD ได้นะครับ เราอาจจะเพิ่มเป็น1เทอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็นSSD หรือเอาช่อง DVD เนี่ยมัน MacBook เก่าๆเนี่ยมันจะมีช่อง DVD ใช่ไหมเนี่ยผมก็เอา DVD ออกแล้วก็ใส่ตัวแปลงฮาร์ดดิสก์เข้าไป ก็คือเท่ากับว่า MacBook มีฮาร์ดดิสก์2ตัวนะครับก็คืออันเนี้ยเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวหลักเลยนะครับแล้วก็อันเนี้ยก็เป็นฮาร์ดดิสก์สำรองเอาไว้เก็บข้อมูล มันก็จะได้มีความจำที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ
นะครับส่วน MacBook 2015 นั้นไม่สามารถเพิ่มแรมได้แล้วนะครับ แต่ก็ยังสามารถเพิ่มการ์ด M2 ได้เองเปลี่ยนเองได้นะครับ
เห็นอะไรไหมนะครับการ์ด M2 เนี่ยเรายังสามารถซื้อ มาเปลี่ยนเองได้นะครับ อันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นการ์ด M2 ของ Kingston นะครับ แล้วก็ซื้อตัวแปลงมาใส่นะครับ ผมก็เลยมองว่า MacBook 2015 เนี่ยขึ้นไปเนี่ยยังคุ้มอยู่นะ เพราะว่าเราสามารถเพิ่ม หน่วยความจำได้นะครับผมไม่รู้ว่า 16 17 18 เนี่ยยังเป็นการ์ด M2 อยู่หรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันยังใส่การ์ด M2 ได้ไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น M1 เนี่ยยังไงก็ไม่สามารถที่จะใส่การ์ด M2 ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาฝังหน่วยความจำลงในตัวบอร์ดไปในตัวอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ
นี่ก็คือสาเหตุทำไมผมถึงยังไม่ไป MacBook M1 นะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องหน่วยความจำนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบมากนะครับ เพราะว่าเราซื้อโน้ตบุ๊กมาหน่วยความจำมันน้อย มันไม่เพียงพอต่อการใช้งานผมอยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่อยากจะพกฮาร์ดดิสก์SSD ภายนอกเนี่ย อุปกรณ์เชื่อมต่อเก็บข้อมูลภายนอกเนี่ย มันก็ต้องลำบากเราไปซื้อมา หรือว่าลำบากพกไปด้วยตลอดนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรนะ ผมก็เลยยังไม่ไป M1 นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดตรงไหนก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกให้หน่อยนะครับ ว่าเอ้ยพี่มันตรงนั้นตรงนี้มันไม่ถูกนะอะไรเงี้ยช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปนะครับ บางทีข้อมูลที่ผมรู้เนี่ยมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้นะครับ ครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบคลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ